ที่เรือนจำกลางคลองเปรมถนนงามวงศ์วานแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศบริเวณด้านหน้าเรือนจำคลองเปรมและส่วนของศูนย์บริการเยี่ยมญาติซึ่งในวันนี้เป็นครั้งที่ 4 สำหรับการเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้สื่อข่าวหลากหลายสำนักยังคงปักหลักติดตามรายงานความเคลื่อนไหวเนื่องจากการเยี่ยมญาติครั้งที่ 3 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ได้ร่วมเดินทางมาเข้าเยี่ยมนายทักษิณด้วยตัวเองเนื่องจากติดภารกิจและมีนายปิฎกสุขสวัสดิ์สามีและนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์พี่สาวเป็นตัวแทนเข้าไปเยี่ยม วันนี้ได้รับรายงานว่านางสาวแพทองธารชินวัตรและนายปิฎกสุขสวัสดิ์สามีจะเดินทางเข้าเยี่ยมนายทักษิณในเวลาประมาณ 9 นาฬิกาส่วนบริเวณริมถนนด้านหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมได้มีมวลชนคนเสื้อแดงเปิดลำโพงเครื่องขยายเสียงโดยเป็นบทเพลงการขับร้องของนายทักษิณชินวัตรเพื่อคอยส่งกำลังใจให้กับผู้ที่รับรู้ว่าคนเสื้อแดงไม่ทอดทิ้งนายทักษิณบางคนก็สวมเสื้อสีแดงสมัยเป็นแนวร่วมประชาธิปไตยหรือนปช.โดยบ้างก็มาจากต่างประเทศและจากต่างจังหวัดเพื่อมาให้กำลังใจนายทักษิณและย้ำว่าเป็นคนเสื้อแดงมาตั้งแต่สมัยนปก.นปช.ร่วมรับฟังเวทีปราศัยทุกครั้งผ่านมาทุกสมรภูมิทั้งแยกราชประสงค์สี่แยกคอกวัวสะพานมัฆวานรังสรรค์วิถีก็ได้มีการวิ่งหนีกระสุนกระสุนยางแก๊สน้ำตาตอนสลายการชุมนุมพร้อมยืนยันว่าการลงคะแนนเสียงให้พรรคเพื่อไทยนั้นทำมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยและยาวนานต่อเนื่อง ต่อมาเวลา 8:40 น.นางสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมด้วยนายปิฎกสุขสวัสดิ์สามีเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคลมาถึงที่หน้าเรือนจำสวมใส่เครื่องแต่งกายเสื้อลายตารางสีน้ำตาลแขนยาวกางเกงขายาวสีขาวมัดรวบผมเรียบร้อยโดยมีมวลชนคนเสื้อแดงถือร่มสีแดงสกรีนภาพการ์ตูนรูปนายทักษิณชินวัตรกล่าวทักทายซึ่งนางสาวแพทองธารและนายปิฎกได้เดินเข้ามาหาคนเสื้อแดงแล้วก็ยกมือไหว้ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสมีคนแซวว่าเสียงเพลงข้างนอกดังอยู่นะเพราะระหว่างที่เดินเข้าเรือนจำผู้สื่อข่าวสอบถามว่าวันนี้หลานๆได้ฝากจดหมายถึงตายายหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวตอบว่าวันนี้ไม่มีค่ะเดี๋ยวเขาจะอนุญาตให้เยี่ยมผ่านไลน์ได้วิดีโอคอลไลน์ได้ซึ่งเขาก็จะมีเวลาให้อย่างไรก็ตามเดี๋ยวต้องถามทนายก่อนก่อนที่จะเข้าไปด้านในเรือนจำใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงกว่าจึงออกมาพบกับพี่น้องคนเสื้อแดงจากจังหวัดสิงห์บุรีและให้สัมภาษณ์สั้นๆถึงสุขภาพของนายทักษิณว่าสุขภาพโอเคค่ะและมีผบ.เรือนจำบอกว่าเดี๋ยวจะให้คุณพ่อไปช่วยคุมการลอกท่อก่อนยุติให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนและขึ้นรถเดินทางกลับทันทีสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน